สวัสดีครับ ข่าวสั้นกันเนอร์ทอล์กประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผมคลิปนี้จะมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับเรื่องของข่าวการย้ายทีมเบนจามินเซสโกกับอาร์เซนอลครับเมื่อวานตอนเย็นต้องยอมรับนะครับว่าโหกระแสข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายของนักเตะหนุ่มคนนี้นะครับเกี่ยวกับอาร์เซนอลนั้นคึกคักกันเป็นอย่างมากครับเพราะว่ามีการรายงานออกมาจาก account หนึ่งใน Twitter หรือว่า X นะครับก็คือแซมซีซึ่งเขาก็ถือว่าเป็นสายข่าวคนหนึ่งของอังกฤษแต่ในเรื่องของความน่าเชื่อถือนั้นก็ ยังไม่สามารถระบุได้แล้วกันนะครับเขาบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยได้เข้าไปพูดคุยกับ อาร์ บี ไลป์ซิกเกี่ยวกับการที่จะยืมตัวเบนจามินเซสโกเข้ามาร่วมทีมพร้อมกับใส่ออปชั่นซื้อขายในซัมเมอร์ด้วยนะครับแล้วก็ อาร์ บี ไลป์ซิกนั้นก็ต้องการใส่ออปชั่นบังคับซื้อมากกว่าเผื่อปืนใหญ่ยืมมาแล้วไม่ถูกใจจะไม่มีการซื้อขายเกิดขึ้นแล้วก็ระบุเพิ่มเติมอีกว่ามิเกล อาร์เตต้าได้พูดคุยกับนักเตะคนนี้มาหลายครั้งก่อนหน้านี้แล้วซึ่งเราก็เข้าใจกันได้ครับเพราะว่าหลังจากที่การซื้อขายมันล่มในซัมเมอร์ที่ผ่านมาทั้งสองยังมีการติดต่อกันอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับซึ่งผมเองตอนนั้นเนี่ยผมก็กำลังไลฟ์ผ่านอาร์เซนอลสยามเกี่ยวกับเรื่องของกฎการเงินกันอยู่ก็มีแต่คนถามเข้ามาว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นขนาดไหนแต่เนื่องจากว่า ช่วงนี้มันจะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขายค่อนข้างเยอะก็ต้องรอนักข่าว tier สูงๆกับการรายงานกันก่อนเราถึงจะให้ความเชื่อถือได้นะครับหลังจากนั้นครับอีกประมาณสักสี่ชั่วโมงเทเลกราฟก็ออกมารายงานนะครับว่าเอเย่นนักเตะระบุว่าสโมสร อาร์ บี ไลป์ซิกนั้นจะไม่ปล่อยนักเตะในเดือนนี้อย่างแน่นอนเพราะพวกเขาประเมินมูลค่าของตัวเบนจามินเซสโกไว้สูงแล้วก็มองหาตัวแทนไม่ได้นะครับหนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นครับเดวิดออนสเตนออกมารายงานแบบยิ้มยิ้มขำๆนะครับว่าคงต้องบอกเรื่องที่เหมือนจะเป็นการหักอกแฟนบอลอาร์เซนอลครับเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลการย้ายทีมของเบนจามินเซสโกคือเขาไม่มีข้อมูลเลยนะว่าอาร์เซนอลกับไลป์ซิกได้มีการพูดคุยหรือว่าเจรจากันเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้ซึ่งตัวของเดวิดออนสตีนนะครับออกมาพูดถึงเรื่องนี้เมื่อสามวันก่อนหน้านี้แล้วอะว่า โอกาสในการย้ายทีมของเบนจามินเซสโกในเดือนนี้ถือว่าน้อยมากๆนะครับอาจจะเป็นซัมเมอร์ด้วยซ้ำที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้มากที่สุดนะครับแต่หลังจากนั้นครับอีกหนึ่งชั่วโมงต่อมาครับแซมซีคนดีคนเดิมออกมารายงานนะครับว่าการย้ายทีมของเบนจามินเซสโกไม่เกิดขึ้นเนื่องจากเอเย่นระบุแล้วว่า สโมสรไม่ต้องการที่จะปล่อยตัวโอ้โหปรากฏว่าโดนรถทัวร์เข้าไปรุมเยอะเลยเพราะว่าเขาใช้คำว่า exclusive news เกี่ยวกับเรื่องของเบนจามินเซสโก to Arsenal นี่แหละครับเป็นเรื่องของตลาดนักเตะที่ช่วงนี้ก็จะมีกระแสข่าวนั่นข่าวนี่เยอะแยะมากมายเป็นการเรียก engagement แต่ก็เข้าใจได้ครับเพราะมิเกล อาร์เตต้าเองให้สัมภาษณ์หลังจากที่อาร์เซนอลเอาชนะสเปอร์สองประตูต่อหนึ่งว่าพวกเขาเนี่ยจะกระโจนเข้าสู่ตลาดนักเตะครั้งนี้อย่างแน่นอนครับเพราะว่ามีขุมกำลังให้ใช้งานน้อยเหลือเกินเพราะซาก้าก็เจ็บเชียร์ซุสก็เพิ่งจะเจ็บไปดังนั้นจะมีการปรับปรุงคุณภาพแนวรุกของทีมแน่ๆนะครับผมซึ่งเรื่องนี้ก็รอติดตามแล้วกันสุดท้ายนั้นนักเตะกองหน้าที่ว่านั้นจะกลายเป็นใครอาจจะเป็นริมเส้นสักคนหนึ่งก็ได้นะครับแต่ที่สำคัญคืออาร์เซนอลจำเป็นอย่างมากครับที่จะต้องซื้อนักเตะหรือว่าเสริมนักเตะเข้ามาสู่ทีมถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องของกฎการเงิน พี เอส อาร์ เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่แต่พวกเขายังสามารถใช้ออปชันของการยืมนักเตะแล้วใส่ออปชันซื้อขายในซัมเมอร์กันได้